ฉีกไหม
ดึงดึงแบบถ้ามันเป็นปะปะอยู่ดึง
ตรวจสอบ
ดึง เอ้ย ว้าย เพื่อนสมเด็จเคยคิดแล้ว
เนี่ยเหรอไลฟ์สดแล้วเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีนะ วันนี้มาพบกับช่อง
เดี๋ยวไป TikTok ดี สวัสดีครับลุงพลอยู่ เขาคิชฌกูฏนะครับ นี่อะไร Top Chat
ยับยับ
สวัสดีครับลุงพลอยู่เขาคิชฌกูฏนะครับ สวัสดีครับ ลุงพลแม่น้อยน้องเฟรมอยู่เขาคิชฌกูฏนะกำลังจะขึ้นเขาคิชฌกูฏกันครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะครับ ขึ้นตอน 6 โมงเย็นครับนี่ น้องเฟรมเอาบัตรมาให้คุณพ่อดูสิลูก นี่ครับ บัตรก็ผู้ใหญ่200นะส่วนน้องเฟรมขึ้นฟรีครับ มาครับเดี๋ยวไปขึ้นเขาคิชฌกูฏกันทุกคนนี่ครับ ลุงพลอยู่หน้า จุดขึ้นรถวัดพวงนะทุกคนสวัสดี ทั้ง5ท่านครับ เดี๋ยวกำลังขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะไปครับ ลุงพลพาขึ้นเขาคิชฌกูฏครับทุกคนนี่ครับ ขึ้นจุดที่วัดพวงนะเนี่ยครับผม เดี๋ยวจะไลฟ์สดยาวๆเลยทุกคนนี่ครับ ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วครับแม่น้อยกับน้องเฟรมก็กำลังนำเราไป จุดขึ้นรถที่วัดพวงนะ สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมทั้ง9ท่านด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือจุดขึ้นรถที่วัดพวงนะครับนี่ครับ แม่เดี๋ยวก่อนแม่นี่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูก่อน นี่คือบรรยากาศ จุดขึ้นรถเขาคิชฌกูฏที่วัดพวงนะ ลุงพลอยู่จุดนี้ตอนเวลา 18:07 น.นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ร้านขาย ของกินนะครับ นี่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ลุงพลแม่น้อยและน้องเฟรมนะอยู่จุดขึ้นรถวัดพวงนะครับกำลังจะขึ้นเขาคิชฌกูฏกันครับผมเดี๋ยวพาทุกคนขึ้นเขาคิชฌกูฏสนุกกันครับผมตอนนี้เป็นเวลา 18:27 น.โทษครับ18:07 น.ก็ 6:07 น.แล้วครับเดี๋ยวจะพาขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับด้านหลังลุงพลตอนนี้ก็คือท่ารถ วัดพวงนะครับนี่ครับ ซื้อบัตรมาแล้วนะบัตรราคา 200นะครับเด็กฟรีนะก็ ลุงพลกับแม่น้อย2คนก็เป็นราคา400บัตร200นี้ได้ทั้งขาขึ้นเขาและขาลงเขานะทุกคน สวัสดีทั้ง60ท่านนะครับลุงพลกำลังจะขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับมาเป็นรอบที่2นะครับรอบแรกลุงพลมาตอนเปิดงานนะตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์แล้วครับ รอบนี้นะครับวัน นี้ที่เท่าไหร่นะแม่
วันนี้วันที่11
วันนี้วันที่11นะครับเดี๋ยวพาขึ้นอีกรอบหนึ่งครับผมแต่รอบนี้พาขึ้นตอนหัวค่ำนะครับ 18 นาฬิกาครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามาชมทั้ง64ท่านด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนนี่ สวัสดีครับก็พูดคุยทักทายกับ ลุงพลได้นะ ไปครับ อันนี้คืออะไร นี่ครับ ลุงพลอยู่หน้าวัดพวงนะทุกคนนี่ครับกำลังขึ้นรถ รับส่งนะครับขึ้นเขาไป ไหว้รอยพุทธบาทบนเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทั้ง99คนด้วยนะครับนี่ครับ
หน้าวัดควรสะกดยังไง
อันนี้รถออกแล้วนะ นี่ครับผม ก็ขึ้นไปอีกประมาณเกือบ10 โลนะครับใช้เวลาก่อนขึ้นเนี่ยไปถึงลานศรีวลีก็ประมาณ45 นาทีนะทุกคน สวัสดีทั้ง72คนด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปกันก่อนนะครับนี่ หรือว่าจะไลฟ์ TikTok ดีไลฟ์ไหม
แล้วแต่เธอถ้าคนไม่เยอะก็เป็นไรที่ ก็ลองดูทั้งสองอันก็ได้
นะ นี่ครับ อันนี้ใคร สวัสดีครับขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ
ค่ะ
นี่ นี่ สวัสดีทั้ง69ท่านด้วยนะครับ ขึ้นเลยไหมหรือว่าไง
ได้หมดเลยลูก
ขึ้นเลย
ไม่งั้นก็เธออยากไปลองอันนู้นก็ไปลองก็ได้ ได้หมดแหละ
นี่ครับอันนี้บรรยากาศนะทุกคน เสียงไมค์ ดังไปไหมครับหรือเบาไปบอกได้นะครับ สวัสดีทั้ง79ท่านนะครับ ลุงพลอยู่ จุดขึ้นรถเขาคิชฌกูฏที่วัดพวงนะกำลังจะขึ้นเขาคิชฌกูฏครับผม น้องเฟรมอยากขึ้นยัง อยากแล้วอ่ะบ๊ายบายทุกคนหน่อยสิบ๊ายบายทุกคนหน่อยโอเค นี่แม่น้อยนะครับแม่น้อยก็ชุดพร้อมมากนี่ครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องสตอรี่
สวัสดีครับคุณเอื้อสวัสดีครับ ลุงพลแม่น้อยน้องเฟรมมาขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นเขาคิชฌกูฏครับตอนนี้อยู่ หน้า จุดขึ้นรถที่วัดพวงนะครับ
เคยอยากไปแต่กลัว
เคยอยากไปแต่กลัว ถ้าเป็นปีนี้ครับขึ้นง่ายมากครับคุณเอื้อ ขึ้นสะดวกกว่าปีที่ผ่านๆมามากเลยครับเดี๋ยวดูลุงพลไลฟ์สดขึ้น เขาก่อนก็ได้ครับ ขึ้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เดินทางปลอดภัยทั้งครอบครัวขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ bye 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 หน่อยลูกโอเค bye bye นี่โอเคครับ ขอบคุณนะครับคุณเอื้อขอบคุณครับ
ขึ้นยัง
ไปครับขึ้นกันเลยดีกว่า นะครับก็กำลังเดิน ขึ้น รถแล้วนะครับ ครับผม หนูเอาบัตรให้คุณแม่ลูกเดี๋ยวบัตรหาย ตอนนี้กำลังขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ครับ กี่โมงแล้วนะแม่
6:15
สวัสดีทั้ง71คนด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ลุงพลขึ้นรถกำลังจะ เดินทางไปเขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ สวัสดีทั้ง71คนด้วยครับนี่ อันนี้ก็น้องเฟรมนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลุงพลแพนให้ชมบรรยากาศนะนี่ครับ
มานั่งตรงนี้
มีรถขึ้นตลอด24ชั่วโมงนะ มาตอนไหนก็ขึ้นได้ครับ ค่าขึ้นก็
แบ่งไงแบบจะได้ balance เรา
ผู้ใหญ่200นะครับ
งั้นหนูมา
รวมทั้งขาขึ้นขาลงนะทุกคน เดี๋ยวพาขึ้นตอนมืดกันครับ สวัสดีครับ น้องเฟรมหวัดดีพี่เอื้อหน่อยหวัดดีค่ะ โอเคครับ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ มาอยู่บนรถกันแล้วครับ <laughs> ไม่มีฝนฝนค่อนข้าง ตอนนี้ฟ้ามืดๆครับ เนี่ยครับฟ้ามืดๆเลยครับผม ก็ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกแล้วกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้ง53ท่านนะครับ เดี๋ยวลุงพลกำลังพาขึ้นเขาคิชฌกูฏนะ นี่ครับ
เขาคิชฌกูฏ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็รอคนเต็มรถอยู่นะครับ
เดี๋ยวถ้าไม่เกี่ยวอะไรมาเลยค่ะ
<laughs> คนละเท่าไหร่บัตรผู้ใหญ่คนละ200ครับ200นี้รวมทั้งขาขึ้นกับขาลงแล้วครับ ก็เท่ากับว่าขาขึ้น100ขาลงก็100ครับผม ใช่ครับฟ้ามืดๆครับ <laughs> กลัวฝนตกอยู่เหมือนกันครับ <laughs> ตอนนี้รถก็เดินทางแล้วนะครับ สตาร์ทแล้วครับ เดี๋ยวลุงพลแพนให้ชมนะครับผมนี่ครับออกเดินทางแล้ว เดินทางไปด้วยกันครับผม <laughs> ครับ <laughs> ออกเดินทางแล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฟ้าก็มืดๆครึ้มๆครับช่วงนี้ที่จันทบุรีลุงพลถาม คนพื้นที่ก็ฝนตกอยู่ครับผม แม่น้อยจับแน่นๆนะ <laughs> เนี่ยครับ แม่น้อยกับน้องเฟรมก็กำลังกอดกันเลยครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> เดินทางแล้วครับตอนนี้นี่ เดินทางขึ้นอีกประมาณเกือบ10 โลนะครับใช้เวลาประมาณ45 นาทีครับ เดินทางแล้วครับนี่ โอ้ซิ่งนะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ <laughs> นี่ครับมาถึงเขื่อนแล้วครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนพวงนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับกำลังขึ้นเขื่อนครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกสักประมาณ500 เมตรก็จะเป็นด่านเสียค่าเข้าอุทยานอีกท่านละ40 บาทนะครับ นี่ สวัสดีทั้ง20 คนนะครับ นี่ครับวิวสวยมากโซนนี้โอ้โหแล้วก็มีคนมา ชมกัน ไหว้ศาลก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมือถือหล่นครับผมเดี๋ยวถึงลานศรีวลีแล้วเจอกันอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ